ตู้อนุบาลนี่ไง
เนี่ยตัวฟักไหนไหนส่องดูดิไก่ปะ
เดี๋ยวสองลูก
ออกมายัง
เอาไฟฉายส่องดิด้านใต้
อืมมองไม่เห็นเลย
เปิดเลยได้ แต่เปิดแล้วฝุ่นมันจะฟุ้งนิดนึงไง
อืม
ก็เลยไม่ค่อยลองเปิดดูไหม
เปิดเปิดสิ
มันโฟกัสไอ้เนี่ยเดี๋ยว
มันไม่โฟกัสอะคุณ
เนี่ย คุณต้องไปใกล้ๆดู
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
ต้องกด
อุ้ยมีลูกเจี๊ยบตายหรือเปล่า
ยังมันไม่สมบูรณ์ตัวนั้น
อืม
ร้านไม่สมบูรณ์
เออแล้วมันโตแล้วค่อยเอาออกมา
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ต้องจับลูกไว้ก่อน ให้เขาอนุบาลในนี้ก่อน
นี่ไงไข่
อ๋อ
อืมมันยังไม่ฟักเลย
ตัวฟัก
อันนี้คือตัวเล็กแล้วพอมันโตขึ้นมาหน่อย เราก็ค่อยแบบ
ขอจับหน่อยค่ะ
เอาไว้ด้านล่างเลย
อืม
ยังไม่มีเวลาร่อนขี้ไก่ปกติจะต้องมานั่งร่อนขี้ไก่ ตอนนี้แบบงานหล่อก็มี
อุ้ยอยู่กันเป็นฝูงอะ
อืม
ดูดิ เป็นก้อนเลยอะคุณ
อืมอุ่นอุ่น
อืมเนี่ย อันนี้ก็รอมันโต
อันนี้พันธุ์อะไรนะ
มีเอ่อซิลกี้กับกับอะไรโปแลนด์เออ
อ๋อ เลี้ยงรวมกันเลยเหรอ่ะ
อยากจับหนูชอบจับ
เลี้ยงรวม อย่ามาทำมันหลุดมือนะค่อยๆวางนะ
เวอร์ชันเล็ก
กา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 
นี่มาดูตัวใหญ่ๆว่าง
นี่ไงพอโตมันเป็นเงี้ยที่เห็นเนี่ยเงี้ยเลยโตแล้วเป็นเงี้ย
รู้ไหมคะว่าตัว
โปแลนด์
เจี๊ยบเจี๊ยบ
นี่จากเด็ก
เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้ลูกอย่ามาอย่างนี้เดี๋ยวมันหลุดมือแล้วไล่จับยาก
เจี๊ยบ
สวยนะตัวนั้นอะ
อืม
ๆ อืมอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ซิ
อันนี้ก็โปแลนด์ silver ไง
อืม
ส่วนนี้เขาเรียกโปแลนด์ดำหัวอันนี้จะเชื่องเดี๋ยวหยิบให้
คุณคุณเกิดปีไก่
อันนี้ก็จะเชื่องมาก
อืม
อุ้ยน่ารักอ่ะดูหัวมันดิ
เออ เออหัวมันจะกลมๆเนี่ย
หัวอย่างกับลูกอะไรอ่ะ
อืมอันโน้นอะดำอินโดที่
เอาออกจากตู้เมื่อกี้นี้ข้างล่าง
เออออกมาจากตู้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
น่ารักว่ะเยอะแล้วเหมือนกันนี่
อืม เออเยอะก็อย่างเงี้ยแต่นี้เรากะ
ก็สวยดีนะ
เรากะว่าจะเก็บไว้ขายไง เนี่ยคือ
แล้วอย่างนี้ขายยังไง ตัวละ
ตัวนี้ก็น่าตกพันกว่าแล้ว
อู้
เพราะว่าถามว่า คือมันมีหลายรุ่นอ่ะ มันมีอันนี้มันน่าจะเกือบสองเดือนแล้ว
โอ้ย
หัวมันจะฟูแค่นี้
เออ
อันนี้ก็มีโปแลนด์กับซิวิอันนั้นดำอินโดเห็นไหมมันจะดำหมดเลยทั้งหงอนเลย
อืมจำปีเลย
ตัวขาวๆอ่ะไม่มีขาวๆจั่วจั่ว
มีแต่.